ค่ะ วันนี้มาจะหลนปลาร้ากินอ่ะ อยากกินนานแล้ว นี่ก็ต้มปลาก่อนปลานิล2ตัวเนี่ยปลาร้าปลานิล2ตัว ย่าก็ต้มให้เละก่อนแล้วก็จะกรอง ค่ะก็ ไปปลาร้าก็เปื่อยแล้วกรองก้างเรียบร้อยแล้วย่าก็เริ่มแกงแล้วเริ่มทำ เดี๋ยวเอาหอมใส่ก่อน ย่าก็ล้างหอมปอกหอมไว้หอมแดง ใส่หอมก่อน ให้ ก็อันนี้ก็เป็นตะไคร้ใบมะกรูดย่าบดเลยอ่ะ ใส่ไปด้วยมันจะหอมถ้าตะไคร้ใส่แบบนี้ หั่น ใส่หมดไปเลย ใส่เยอะก็เป็นสมุนไพรไงตะไคร้ ใบมะกรูดด้วยข่าหน่อยนึง แล้วก็ปลา แกะปลาไว้ปลานิล มันจะใส่สักครึ่งหนึ่ง ถ้าใส่ปลาด้วยมันจะ ข้น ไม่ได้โขกนะย่าขยำขยำเฉยๆ แล้วเดี๋ยวใส่กะทิ มันข้นหน่อย3ตัวแกะปลาไว้แต่คงไม่หมดน่ะ ปลานิล วันนี้ก็รอเดือด เดี๋ยวถ้าไม่ข้นเราค่อยใส่ปลาอีกหน่อย เดี๋ยวพอละลายเสร็จแล้วเราก็ค่อยใส่กะทิ ซื้อกะทิมา3กล่องน่ะ กะทิชาวเกาะ ถ้าใส่ปลาแล้วมันจะอร่อย นะปนด้วยสมุนไพรตะไคร้ใบมะกรูด ย่าว่าจะใส่พริกตำหน่อย พริกบดไว้แล้วว่าใส่ตู้เย็นไหม ใส่หน่อยมันจะได้ เดี๋ยวช้อนก่อน ใส่พริกให้มีรสเผ็ดหน่อย มันคงจะข้นแล้ว แกะปลาไว้เยอะไง จะหม้อเนี้ยหม้อเดียวอ่ะ ใส่น้ำมะนาวหน่อยนึง ถ้าใส่มะนาวหน่อยนะมันจะอร่อย มะนาวนี่ก็บิดไว้ใส่ขวดไว้ตั้งแต่ ตอนมะนาวถูกๆไงแล้วก็ใส่ฟิตไว้ เพราะตอนนี้มะนาวลูกละ10 บาท8 บาทลูกนิดเดียวเอง กินไม่ไหวอ่ะ แล้วซื้อไว้ตั้งแต่ถูกๆแล้วก็บีบแล้วใส่ ตู้เย็นไว้ให้แข็งไว้ แช่แข็งไว้ เดี๋ยวค่อยชิม ใส่ชูรสหน่อยให้กลมกล่อม ทุบคนอสักก้อน ให้กลมกล่อม หลนปลาร้าก็ต้องให้กลมกล่อมอ่ะ น้ำเชื่อมสักหน่อย เดี๋ยวมันจะเค็มไปอ่ะ ย่าก็ติดน้ำตาลต้องปนน้ำตาลหน่อย ข้นมากเลย เดี๋ยวก็จะใส่กะทิแล้วให้เดือดกัน ชิมก่อนดีกว่า ชิมได้แล้วของมันสุกมาแล้วไง ปลาร้าก็ เคี่ยวจนสุกแล้วปลาก็สุกแล้ว ชิมก่อน โอเคละเดี๋ยวใส่กะทิก็อร่อยละใส่กะทิแล้วก็ค่อยชิมอีกเที่ยว เดี๋ยวรอเดือดก่อนค่อยใส่กะทิทีเดียวเลย ก็จะใส่กะทิแล้ว โรยไปเลย ให้น้ำขาว ย่าต้องใส่กะทิเยอะไง เพราะย่าชอบกินกะทิ ปลาร้าถ้าไม่มันแล้วไม่อร่อยอ่ะ ย่ากินเป็นแบบปลาร้าหลนนี่แหละ ข้นมาก คงใส่หมด3กล่องนี่แหละ กล่องมันเล็กไง ต้องคอยคนมันจะก้นหม้อมันจะติดไง เดี๋ยวถ้ากะทิมันขึ้นมันก็ไม่อร่อยหรอก ต้องคนไว้ ให้กะทิมันเข้ากัน ยังไม่ได้เอาพริกขี้หนูมาลอยหน่อย จะใส่พริกขี้หนูตำไปหน่อยหนึ่ง เพื่อให้มีรสเผ็ด อาจจะไม่ใส่ก็ได้เพราะว่าย่าก็ไม่ได้กินพริกโดดงั้น ถ้าตำอย่างนี้ก็พอได้อยู่ใส่แต่น้อย ชิมเลยดูซิว่าอร่อยไหม ใส่กะทิลงไปแล้ว อร่อยแล้ว ก็ใส่กะทิแล้วมันจะอร่อยเลยอะ ข้นน้อยไปต้องใส่ปลาอีกหน่อย หลนปลาร้า ก็ใส่พริกไปแล้ว ข้นมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยเตรียมผักไว้ละ ก็ตักใส่ถ้วยมาแล้วปลาร้าหลน มีผักก็มี3อย่างนี่แหละ ลืมซื้อผักกาดขาวหน่อยนึงอะ ก็เลยได้แค่นี้ก็กินแค่นี้แหละมะเขือแตงกวาแล้วก็กะหล่ำม่วง วันนี้คงจะมีแค่นี้ละค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ